อาจารย์ว่าถ้าได้สมปรารถนาเป็นความจริงไหมคะ
นั่งสมาธิทุกวันวันละสามเวลา
ใช่ค่ะ
อยากได้อะไรจะสมความปรารถนาจริงไหมเหรอ
ใช่ค่ะ
การนั่งสมาธิเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าให้เราเนี่ยฝึกนั่งบ่อยๆวันละสามเวลามันจะได้ง่ายต่อการภาวนาสมมติว่าเรานั่งนานๆไม่เป็นอ่ะอย่างบางคนนั่งสิบห้านาทีโอ้ไม่ไหว แต่มันจะเป็นจะตายใช่ไหมมันรู้สึกแบบว่ามันคิดฟุ้งซ่านไปหมดเลยอย่างเงี้ยพระพุทธเจ้าก็เลยแบ่งเวลาให้สามเวลาเอาแบบน้อยๆเช้าห้านาทีเที่ยงอีกห้านาทีก่อนนอนอีกสักห้านาทีวันละสามเวลาก็ได้ตั้งสิบห้านาทีแล้ว คือถ้าเรานั่ง แล้วเราฝึกสติสัมปชัญญะตัวเองอยู่ตลอดเวลาคือรู้ตัวว่ากำลังรู้ลมหายใจเข้าออกอยู่ไม่ไปคิดอย่างอื่น คำว่าเหตุสมความปรารถนาเนี่ยมันต้องสร้างเหตุห้าประการด้วย เหตุสมความปรารถนาห้าประการมีอะไรบ้างศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาขอบคุณจ้ะศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาห้าอย่างอันนี้เป็นหนึ่งในเหตุสมความปรารถนาการนั่งสมาธิเนี่ยมันเป็นเหตุในการได้แต่เราต้องสร้างเหตุปัจจัยด้วยศรัทธาตัวแรกศรัทธาในพระพุทธเจ้าถ้าเราจำไว้ในพุทธศาสนาถ้าขึ้นต้นคำว่าศรัทธา ศรัทธานี้จะยิงตรงไปหาพระพุทธเจ้าเพียงคนเดียวเท่านั้นไม่ใช่ศรัทธาคนอื่นเหมือนเราศรัทธาครูบาอาจารย์คนใดคนหนึ่งเหมือนเราศรัทธาตัวพ่อตัวแม่ของเราเราศรัทธากันและกันเราศรัทธาเพื่อนเราศรัทธาคนที่เป็นเน็ตไอดอลอันนี้เรียกว่าศรัทธาศรัทธาจะยิงตรงไปที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งที่เรามีความศรัทธา สองเมื่อมีศรัทธาแล้วให้เรามีศีลด้วยศีลห้า ละเว้นจากการฆ่าสัตว์ละเว้นจากการลักทรัพย์ละเว้นจากการประพฤติผิดในกามละเว้นจากการพูดโกหกละเว้นจากการดื่มสุราถ้าเราสามารถละเว้นห้าอย่างนี้ได้ได้ข้อนึงแล้ว สามคือสุตตะ สุตตะเนี่ยคือการศึกษาท่องจำหลักคำสอน หลักคุณธรรมจริยธรรมอย่างเช่นการท่องจำจดจำศีลห้าได้แล้วนำศีลห้าไปปฏิบัติตามได้เนี่ยเรียกว่าสุตตะคือหลักความรู้นั่นเองเหมือนเราเรียนหนังสืออย่างเงี้ย ศรัทธาศีลสุตตะจาคะตัวจาคะเนี่ยคือการให้การแบ่งปันแต่การแบ่งปันการให้เนี่ยมันเป็นการให้ที่ค่อนข้างเหนือมาก advance advance ยังไงเหนือยังไงการจาคะเนี่ยคือต้องตั้งเจตนาละความตระหนี่ขี้เหนียวในใจโดยปราศจากมลทินไม่หวังอยากได้สิ่งใดตอบแทนกลับคืนมาการจาคะเช่นอะไรสมมุติเรากินข้าวเที่ยง แล้วจานเราเนี่ยมีไส้กรอกอยู่ห้าชิ้นเพื่อเราเนี่ยกินข้าวเปล่าคลุกน้ำปลา ถ้าเราจะจาคะคือเราเป็นคนชอบกินไส้กรอกมากแต่เราเห็นเพื่อนเราเนี่ยในจานข้าวเนี่ยไม่มีของดีกินเลยเราเลยเออเราแบ่งไส้กรอกให้เขาสักสองชิ้นแล้วกันเรากินสามชิ้นก็พอแล้วเราก็เลยแบบแต่มันอร่อยนะเราอยากจะเก็บไว้กินเองแต่เราให้ดีกว่าเรารู้สึกแบบเรารู้สึกแบบว่าอยากสละความขี้เหนียวของเราออกเราก็เลยเอาไส้กรอกให้เขาเนี่ยเรียกว่าการจาคะคือรู้จักแบ่งปันรู้จักให้โดยละความขี้เหนียวในใจ ตัวสุดท้ายคือตัวปัญญา ปัญญาเนี่ยคือการรู้เห็นพิจารณาทุกอย่างเนี่ยให้รอบคอบตามความเป็นจริงเช่นความจริงเป็นยังไงเราไปชอบคนคนหนึ่งแล้วตัดสินใจคบกันเป็นแฟน แล้ววันหนึ่งมันทิ้งเราไป อันเนี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบทำไมเรายอมไม่ได้มันทำไมมันต้องทิ้งเราทำไมมันสันดานแบบนี้ไปลงน้าหน้าทองสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาดีกว่าเพื่อไปทำพิธีให้เขาเนี่ยกลับมาอันนี้เรียกยอมรับความจริงไหมไม่ยอมรับความจริงแล้วดังนั้นไอ้ตัวปัญญาเนี่ยคือให้เราพิจารณาเห็นยอมรับความเป็นจริงว่าเขาทิ้งเราไปแล้วพูดง่ายๆคือเขาไม่รักมึงแล้วอะไรพูดง่ายๆวิธีการคืออะไรก็ต้องปล่อยเขาไปตามความเป็นจริงใช่ไหมตามความเป็นจริงคือเราไม่สามารถคบกับเขาได้อีกต่อไปเราก็อยู่กับปัจจุบันขณะของเราเนี่ยห้าอย่างถ้าเราทำห้าอย่างนี้ได้นึกคิดติดตึกถึงสิ่งใดเราจะได้ตามสิ่งนั้นแต่อย่าไปคาดหวังในสิ่งใดเพราะถ้าคาดหวังในสิ่งใดเราจะทุกข์เพราะสิ่งนั้นเพราะเราไม่ได้หมายความว่าเวลาเราคาดหวังมันต้องได้เสมอไปนะมันอาจจะไม่ได้ก็ได้ อืมอันนี้คำถามแรก